ครับบรรยากาศครับผม
ลูกค้าที่มาใหม่นะครับ โล139สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกดูได้ก่อนเลยจ้า ทุเรียนร้านเรามีทั้งสุกมีทั้งดิบนะพี่ส่วนมากจะเป็นทุเรียนดิบนะพี่ระยะบ่มสุก1
ฝั่งนี้ 139 นะครับนี่
ถึง 3 วัน
ฝั่งนี้9บาท ทุเรียนลูกละ9บาทครับนี่ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อย ลูกละ9บาท2ลูก18บาท อันนี้ดิบดูนี่
อันนี้น่าจะสุก
อันนี้เสียงแน่น อันนี้ เดี๋ยวกินดูกัน ได้อยู่ลูกนี้สุกแล้วครับเดี๋ยวปอกเลย ลูกละ9บาท9บาทเดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับ เดี๋ยวก็ดูลายมันก่อนนะเจ๊ ตรงนี้ก็มีผูเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูพูทุเรียนลูกละ9บาทกันนะครับผม เดี๋ยวมาปอกกันเลยชึบชึบ เฮ้ยมันแกะได้เลยนี่ นี่ไง พูเหลืองดีนะเนี่ย นี่ครับ อันนี้ นี่ ก็หวานอยู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่พู นี่ ไม่ออกอ่ะ
เอาแล้วดึงเอา พอแล้วดึงเอาหลุดแล้วนะ
นี่ เต้าจิ๋วเต้าจิ๋ว มาดูว่าจะมีกี่พูนะครับเดี๋ยวมาดู อันนี้น่าจะผ่าโดนเนื้อ โดนเนื้อนิดนึงครับ อ่ะชิมเอง
หวานมากอะ สุกกำลังดีเลย ไม่เละ กรอบนอกนุ่มในอะ กรอบนอกนุ่มในเลยกำลังดีไม่เละ หวานมากอะมันด้วยคุ้มอะ9 บาทได้3 เม็ดนี่ก็คุ้มแล้ว
นี่ เดี๋ยว จะได้เยอะแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นภูใหญ่ที่สุดในของลูก โอ้ภูนี้ได้อยู่ครับ นี่ครับ9 บาทก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซื้อมา